แปลกดีเหมือนกันครับ ฝึกฟุตบอลที่ญี่ปุ่นพ่อแม่กับโค้ชเขาไม่ค่อยสอนเด็กกันครับ ผมไปที่ศูนย์ฝึกเจกรีนซากาอิที่โอซาก้ามานะครับ ศูนย์ฝึกฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคคันไซ ซึ่งมีสนามฟุตบอลมาตรฐานถึง 16 สนาม ตลอด 2 ชั่วโมงที่ผมเดินเตร่ๆอยู่ข้างในเนี่ย สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดก็คือบรรยากาศการซ้อมฟุตบอลของน้องๆ อายุประมาณ 6 ขวบถึง 10 ขวบนะครับ โดยโค้ชระดับ JFA โดยมีพ่อแม่คอยเป็นกำลังใจให้ แต่ที่แปลกใจก็คือตลอดการซ้อมเนี่ยผมไม่ค่อยได้ยินเสียงจากคุณพ่อคุณแม่สักเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะโค้ช JFA เนี่ยยิ่งยืนมองเด็กอยู่เงียบๆไม่ต้องสอนอะไรเลย ที่เนี่ยเด็กเขาจะสื่อสารกันเองในสนามนะครับ ตะโกนบอกรับส่งเก็บบอลครองบอลเตะทิ้งเนี่ยน้องๆเขาจะตัดสินใจกันด้วยตัวเองนะครับ โดยมีโค้ชคอยยืนมองอยู่ไกลๆ คอยจดบันทึกอะไรบางอย่าง ส่วนบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองก็มีหน้าที่คอยให้กำลังใจนะครับ เฝ้ามองอย่างอบอุ่น อย่างเช่นครอบครัวนี้ลูกสาวก็หยิบการบ้านมานั่งทำด้วย น่ารักมากๆเลย ซึ่งแม้แต่ในระดับมัธยมปลายก็ไม่ต่างนะครับ อย่างอีกสนามหนึ่งเนี่ยโค้ชสอนแล้วก็ติวก่อนที่จะแบ่งฝั่ง จากนั้นที่เหลือเป็นหน้าที่ของเด็กเลยครับ แก้ปัญหากันเองในสนาม ซึ่งนี่คือวัฒนธรรมการฝึกซ้อมฟุตบอลของน้องๆ เด็กๆในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมีทั้งความอบอุ่นน่ารัก แต่ก็แฝงไปด้วยความแน่นอนแล้วก็ความเชื่อในกระบวนการนะครับ